Welcome back to the channel 2026 วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Toyota RAV4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่ามีการปรับดีไซน์ ให้ดูดุดันขึ้นกว่าเดิม พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ในไทยแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะคนที่รักความอเนกประสงค์ และต้องการรถที่ทั้งประหยัดคุ้มค่า และมีภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมมากๆ ใครที่กำลังมองหา SUV สำหรับทุกวันช่วงนี้ต้องห้ามพลาดรุ่นนี้จริงๆ เริ่มจากภาพรวมเรื่องดีไซน์ก่อนต้องบอกว่ารุ่น 2026 มีเส้นสายที่ชัดเจน และเฉียบคมขึ้นไฟหน้าแบบเลดโฉมใหม่ ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าถูกออกแบบ ให้มีความกว้าง และมีมิติดูสปอร์ตและดุดันกว่าเดิมมาก เส้นตัวถังด้านข้าง ก็มีความแข็งแรงแต่ยังให้ความรู้สึกคล่องตัวทำให้รถดูทันสมัย และมีความเป็น SUV แท้ๆ ส่วนด้านท้ายจะเป็นดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดไฟท้ายทรงยาวแนวนอนให้ความรู้สึกมั่นคง และดูกว้างขึ้นกว่าเดิมการปรับดีไซน์ครั้งนี้เรียกได้ว่า Toyota ตั้งใจให้RAV4ดูพรีเมียมขึ้นอีกระดับแบบใกล้เคียง SUV หรูเลยทีเดียว เข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้างความรู้สึกแรก ที่ได้คือความกว้างและโปร่งโล่งใช้วัสดุที่ดีขึ้นเบาะนั่งให้ความนุ่ม และกระชับมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงที่อัปเกรด ให้มีมิติและคุณภาพที่ดีกว่าเดิมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถูกปรับให้จับถนัดมือขึ้นมีหน้าจอมาตรวัด ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ใช้งานง่าย และแสดงผลคมชัดนอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไร้สายที่ชาร์จได้รวดเร็วรวมถึงพอร์ต USB-C รอบคันทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งใช้งานได้สะดวกสบาย เบาะหลังมีพื้นที่กว้างกำลังดีเหมาะทั้งการนั่งทางไกล และการใช้งานในเมืองพื้นที่วางขากว้างพื้นที่ศีรษะโปร่งและปรับพับได้แบบ 60 40 เพื่อรองรับการขนสัมภาระที่มากขึ้น ส่วนพื้นที่เก็บของด้านหลังถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นทำให้เหมาะกับครอบครัวมากๆ ไม่ว่าจะใช้เดินทางท่องเที่ยวหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ลงตัวทั้งหมด ด้านเทคโนโลยีการขับขี่รุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยประคองเลนระบบตรวจจับ